มันไม่สนใจเพื่อนเลยว่ะมันตามเราสุดจริงโอ้ยเดินช้าเดินช้า จังหวะเดินช้านี่แหละมันช่างทรมานเหลือเกินกระโดดอ้าวโอ้โหรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยกระโดดผิดชีวิตเกือบเปลี่ยน สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวผู้รอดชีวิตคนใหม่น้องเชียร์ลีดเดอร์สุดสวย พร้อม skin ทองผมสีชมพูน่ารักฟุ้งฟิงกุ้งกิงกระดิ่งแมวมาก ในชื่อ skin ว่าฟูออเลสเซนจ้า น้องๆก็ถามมาเยอะว่าพี่สุ่มกี่ลูกถึงได้ skin นี้มา สุ่มไม่เยอะหรอกแค่3ลูกเองอาฮิอาฮิ ไม่ได้ขิงนะแค่เล่าให้ฟังเฉยๆ แต่ขอบอกไว้ก่อนอัดคลิปเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเพราะไม่มีโอกาสได้ไปเชียร์เพื่อนเลย เราได้แต่จุกแล้วก็จุกแทบทุกเกม หวังว่าเกมนี้เราจะไม่ได้จุกอีกนะ อยากมี moment เชียร์เพื่อนบ้างอ่ะ ปะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย มาตีล่ะสู้ ด่านโรงพยาบาลพระหฤทัยเครื่องอยู่ข้างหน้าพอดีโอเค ตานี้หันคือตัวอะไรนะ รอปอกแป๊กคอไม้เท้าก่อนเฮ้ยหวัดดีเพื่อนอ๋อฮันคือน้องถุง ให้เพื่อนปั่นเครื่องนี้เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องอื่นละกัน เมื่อกี้เห็นฮันอยู่ฝั่งนู้นไม่รู้จะไปเจอป๊อกแป๊กคนแรกหรือเปล่านะ งั้นเดี๋ยวเราจะช่วยเองโดยการถอนต้นไม้เรียกบาทาฮันแค่ อ๋อเมื่อกี้ผู้อย่างรู้ส่งข้อความผู้ร่าอยู่ใกล้ตัวฉันงั้นก็จุกมันเลยเพื่อน เราจะปั่นไฟให้เองขอสักตาที่เราได้ปั่นไฟสงบสงบบ้างเถอะ เพราะตั้งแต่ได้ skin นี้มาฮันเจอเราฮันต้องเอาเราคนแรกตลอดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวใจเต้นแรงมันมา เอาเมื่อกี้อยู่กับผู้อย่างรู้ไม่ใช่เหรือทำไมเปลี่ยนมาทางนี้ล่ะโอ้ยต้องจูกอีกแล้ว สวรรค์กลั่นแกล้งฉันหรืออย่างไรทำไมฉันต้องได้เป็นคนจูกหมายแรกตลอดเลยนะ และดูทรงเราก็คงไม่ได้เชียร์เพื่อนอีกคงได้เชียร์แต่ตัวเอง งั้นก็จัดไปเลยค่ะถ้าคิดว่าตามฉันได้ก็ตามมาเลยนี่วิ่งเร็วๆสิ แต่ข้อเสียของเชียร์ลีดเดอร์คือวิ่งเร็วเสร็จก็มาเดินช้าแบบนี้โอ้ย รี cooldown ให้ตัวเองไว้ก่อนไม้ตรงนี้หมดแล้วฉีกไปทางอื่นก็ได้ ไม่รู้น้องถุงมีอะไรนะไม่แน่อาจจะเป็นบิง ไหนมาลองดูสิ เอ้าลืมดูลูกไฟโอ้โหเกือบโดนช็อกสุดขีดกูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย ถือว่าเรายังมีบุญอยู่ว่ะตามมาเลยตามมาเลย เครื่องเสร็จไปแล้วหนึ่งเอ้าเสร็จไปแล้วสองได้อยู่อุ้ยจี้ตูดวิ่งเร็วก่อน แต่ก็จะเดินช้าทีนี้ไม่นะลูกไฟมา เดินช้าจัดหลบลูกไฟไม่ทัน เอ้าแล้วเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ด้วยมันคงต้องโซนเครื่องแน่นอน งั้นก็ช่วยเราตอนใกล้เต็มหลอดเลยนะไม่ต้องรีบ ขยันปลูกต้นไม้จังเลยเนอะนั่นมันไปกวนเครื่องอีกแล้ว เครื่องนี้น่าจะปั่นไม่ได้แล้วล่ะเพื่อนฉีกไปปั่นเครื่องอื่นเลย เพราะดูละมันเฝ้าเราสุดนั่นแหละยื้อเฟดไปเลยเพื่อน เพื่อนกำลังมาช่วยแล้วระวังมันตีเด้อ เอ้ามีคนตีเก้าอี้ว่ะ เว้ยรีบเหรอจ๊ะถ้ารีบขนาดนี้ไม่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอ้านาอีฟโดนตีช็อกสุดขีด ไม่เป็นไรนะเพื่อนไปหาที่ล้มซะเราจะจุกมันเอง เมื่อกี้ดึงลูกไฟเหรอดึงยังไม่ถูกนะจ๊ะคราวนี้ยากหน่อยนะ จุกไปเลยตรงนี้3 วัน 3 คืนไปเลยอ่ะดักหน้าเหรอก็กดวิ่งเร็วไงแค่ เฮ้ยหวัดดีเพื่อนนายทำอะไรอะถอนต้นไม้ให้เราเหรอระวังโดนมันตีนะอุ้ย มันไม่สนใจเพื่อนเลยว่ะมันตามเราสุดจริงโอ้ยเดินช้าเดินช้า จังหวะเดินช้านี่แหละมันช่างทรมานเหลือเกินกระโดดอ้าวโอ้โหรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยกระโดดผิดชีวิตเกือบเปลี่ยน ขำตัวเองว่าเมื่อกี้โดนตีได้เลยนะแต่ก็ยังไม่โดน ยาวไปยาวไปเฮ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้วเหรอ ดีเลยแล้วน้องถุงล่ะไม่คิดจะเปลี่ยนตัวบ้างเลยไงรักเดียวใจเดียวขนาดนั้นเลยเหรอ ช่างมีความมุ่งมั่นซะเหลือเกินทำไรอ่ะจะดึงลูกไฟไว้ดึงก็ไม่โดน คนสวยก็ยังหลบได้เหมือนเดิมอะฮะ ตามมาเลยเอ้ามีคนบิงว่าวว่ะ เฮ้อน่าสงสารจริงๆน้องถุงจ๋าอยากจะเล่นพี่ก็ไม่ได้เล่นสักที ยังไงยังไงจะดึงลูกไฟเหลี่ยมมุมมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ไหวเปล่าเดี๋ยวครูดาวให้ตัวเองก่อนมาจุกแบบต่อเนื่อง ถ้าน้องถุงไหวพี่ก็ไหว ตามมาค่ะตามมา หรือน้องถุงลืมดูเครื่องหรือเปล่าเครื่องเหลือเครื่องเดียวแล้วนะ เมื่อกี้เพื่อนส่งข้อความเตรียมเครื่องแล้วจัดไปให้ได้เสีย เดี๋ยวจะดึงลูกไฟเหรอก็ยังหลบได้อยู่เฮ้ย จุดเครื่องเลยเพื่อนโอเค รีบไปเปิดประตูกันเลยเด้อเดี๋ยวเราจะยื้อมันเองน้องถุงมานี่พี่อยู่นี่เห็นบ่ มานี่มานี่อย่าลีลาตามมา ไม่รู้ยังตามมาอยู่หรือจะเปลี่ยนตัวนะไหนดูสิเฮ้ยผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายว่า ใครอยู่ประตูตรงนั้นเนาะระวังด้วยเด้อ เราขอวิ่งไปประตูตรงนู้นละกัน ประตูเปิดแล้วมาสุดท้ายไม่ได้เชียร์สักทีก็เชียร์แบบนี้ไปเลย ไงตอนเชียร์น่ารักเนาะเราชอบมากเลยเอ้าผู้ยังรู้ล้มไปซะแล้ว ล้มอยู่ประตูฝั่งนู้นตาแดงหันมันก็ยังไม่หมดเอาไงดีอะ เราจะไปช่วยเพื่อนดีไหมแต่มันก็เสี่ยงเกินไป เพราะเกมอาจพลิกได้ตอนฮันมีตาแดงนี้แหละ เชียร์ต่อค่ะเอ้าป๊อกแป๊กเธอจะไปเหรอ เดี๋ยวเพื่อนมันเสี่ยงมากนะอุ้ยป๊อกแป๊กใจสู้ว่า งั้นเราไปด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวใจเต้นมันมา เราคงไปไม่ได้แล้วแหละมันมาตรงนี้แล้วแต่ป๊อกแป๊กไปได้อยู่ความหวังอยู่ที่เธอเลยนะ มันไล่เราออกแล้วปะมาดูเพื่อนต่อ ป๊อกแป๊กกำลังวิ่งมาสู้เขาเพื่อนเราเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆน้องถุงกำลังกลับมาแล้วแต่ประตูฝั่งนี้เอ้ามันเทเละมา จะไหวไหมเนาะจุกมันเพื่อนจุกมัน มันต้องเฝ้าประตูฝั่งนี้แน่ๆปอกเป๊กล่ะอยู่ไหนระวังเด้อ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายเอาโดนตีแต่ดีตาแดงมันหมดแล้ว ตอนนี้มันมาไล่ปอกเป๊กผู้อย่างรู้รีบไปเปิดประตูเลยเด้อ สู้มันเพื่อนผู้อย่างรู้กำลังเปิดประตูอยู่ ปอกแป๊กต้องยื้อแล้วแหละประตูโอเคประตูเปิดได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือปอกแป๊กโอ้ยจะไหวไหมเนาะมันตามมาแล้วเร็วๆเอาวิ่งติดคือ มันกำลังดึงลูกไฟ และมันก็เดินเร็วมากไหม สงสารปอกแป๊กเลย อีกนิดเดียวแท้ๆยังรู้ยื้อได้ไหม อ้าว มันหิวก่อน ปอกแป๊กใจสู้มากเลย น่ารักที่สุด ถึงจะบิน แต่พวกเราก็ชนะนะ